ใส่ถุงนี่
เห็ดก็พอเห็ดเด้เพิ่น <laughs> จักอีหยังอีลุงตุงนั่ง
ใช่ เต็มเลย ต้นอย่างเงี้ย นี่ อย่างเงี้ย บางคนบอกว่าต้นใหญ่กว่านี้ ต้นอย่างเงี้ยมันแซ่บสำหรับ
แบบนี้แหละ นี่แหละ
เพราะว่าถ้าต้นแก่เคยเก็บไปกินแล้ว ถ้าต้นอย่าง
เราฟันไม่ดี
นี่ ไง อย่างเงี้ย มันไม่แซ่บ
เราฟันไม่ดีแล้ว ตอนนั้นโอเคอยู่ แต่ตอนนี้เราต้องกินอะไรที่ไม่ค่อยหยาบเท่าไหร่
คือ
รักษาฟันหน่อย
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะกินเอาต้นหยาบๆไปแล้ว โอ้โห เคี้ยวยังกับงัวเคี้ยวเอื้องอะ
<laughs>
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็แดดโผล่ๆเพื่อนๆนะ แดดเข้าแดดออก จอยก็จะลองไปดูกระเทียมป่าว่ามันขึ้นเท่าที่จอยต้องการหรือยัง เพราะว่าจอยเคยถ่ายไปแล้วเนาะ มันขึ้นมาเป็นตอๆอยู่เลยเพื่อนๆ งวดนี้มันจะขึ้นมาเยอะหรือเปล่า จอยก็ไม่รู้ จอยก็จะไปดูจ้ะ ไปดูถ้าว่ามันขึ้นนะ ขึ้นเยอะอะนะ ออกเยอะอย่างเงี้ย จอยก็จะไปตัดเอามาทำเมนูอาหารวันนี้จ้ะทุกคน เพราะว่าวันนี้จอยก็จะมีเพื่อนไปด้วยเนาะ ก็พี่ทรายจ้ะ พี่ทรายก็จะไปกับจอย ไปเดินเล่นเดินอะไรสูดอากาศ แล้วก็ไปหาอาหารเนาะ หาอาหารตามธรรมชาติอะจ้ะ เป็นพวกผักอย่างเงี้ย สวัสดีจ้ะอีกรอบ บุญนา
ป้า หน้าคือเหลี่ยมเนี่ย
เมา เมาเลยนั่น แดดเนาะ
แดด
แดดเพื่อนๆ จะพากันไปเก็บกระเทียม ทีนี้ก็จะเดินไปแล้วจ้ะ นะ แดดดีวันนี้เนาะ แต่ว่าจอยตากผ้าในบ้านนะ เพราะว่าเมื่อเช้าฝนมันเริ่มตกไง
แม่น พี่ก็บ่ไว้ใจไง
เนาะ ก็วิ่งเข้าวิ่งออกอีกเนาะ วิ่งตากๆมาแล้วไม่ให้เปียกกว่าเดิมมันไม่ใช่ แต่แดด แดดคักวันนี้เพื่อนๆ เออ ฝนตก ฝนริน ฝนโปรย
ฝนตก เออ
เสียงนกนะเจ๊ ว่ามันสดชื่นนะเนี่ย บรรยากาศก็จะเข้าหน้าร้อนนั่นน่ะ
เออ ดีใจเลยจ้ะ ดีใจอยู่เหมือนกันสิเข้าหน้าร้อน
ใช่ พี่ใจกับจอยนี่หนาวไม่เป็นไรนะ ขอให้มีแดดนะพี่เนาะ ขอให้แดด เห็นไหม คนแก่คนเฒ่าเดินกันนะ เออ เราก็เหมือนกันไป ใช่ <laughs> ซ้อมไว้ ดูดิ
งามนะ
เออ สวยดีนะเนี่ย
เดี๋ยวถ้ามันบานเต็มๆเนี่ยพี่ถึงชอบ พี่ถึงชอบ
อันนี้ก็สวยนี่ดู นั่นน่ะ สวยดีนะน่ะ งามดีอยู่ เนี่ย ออกแล้วสีขาวจ้ะ นุ่นเด้อเจ๋เราอะ มองซะ งามเนาะ
งาม
งาม งาม ไข่งาม พี่ลื้อออกมา
หน้าเหลี่ยม
ไม่เหลี่ยม เออ งามนะ พี่ก็งาม เออ พี่ก็งาม เข้ากับดอกไม้มากเลย เออ
เพราะว่าอันมันเอียงกันมัน
ย้อนแสง เออ ดูเห็ดหูหนูนะ นู่นน่ะ น่ะ เห็ดหูหนูน่ะ อู้
งามนะเจยเนาะ
นี่เราจะเอาออกให้ดู นี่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  มาสองคนนะถึงกล้าเนี่ย ถ้ามาคนเดียวไม่กล้าเลยจ้ะทุกคน เออ มาคนเดียวไม่กล้าเลย
เป็นไรพี่ยืนอยู่ให้อยู่
โอ้ย นู่น นู่นน่ะ ขี้ดินเต็มก้อนกล้ามมืออันเนี้ยอะไรเนี่ยเห็นไหมทุกคน นี่ ใส่ เอาใส่นี่ มีอีกนั่นน่ะ เต็มเลย เออ รูดซะ รูดซะ เออ สั่งบอกรูดซะ มันเยอะเพื่อนๆ เยอะจริงๆ เยอะขนาด นี่ ถ้ามาคนเดียวไม่กล้าเก็บหรอก อายเขา <laughs> อายเขาเพื่อนๆ รถวิ่งอะ ถนนน่ะ เออ นี่ พี่เจ๊ เอาไป นี่ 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 ได้นะ ได้แล้วเห็ดหูหนูนี่ เห็นไหมเนี่ย เก็บมาเนี่ย ข้างทางเพื่อนๆ น่ะ เยอะเยอะอยู่ เห็นป่ะ
แนวกิน
แนวกินจากธรรมชาติ ไป ทีนี้เราจะไปหาผักแล้วทีเนี้ย ใช่ มันเยอะนะพี่นะ เห็ดหูหนูที่นี่ มันเยอะจ้ะ เห็ดหูหนูที่เนี่ย ให้เราเลือกเก็บเลย
นะ ช่วยเลือกได้นะ พี่ก็พอแล้วพี่
พี่สายเขาพอแล้ว ของจอย จอยก็เก็บตากไว้เรื่อยๆ จ้ะ บางทีเอาไปให้คนอื่นกินอย่างเงี้ย ให้เพื่อนๆ คนไหนที่เขาไม่มีเวลามาอย่างเงี้ยจ้ะ คิดถึงพี่บีเนาะ
แม่น
เอามาให้พี่บี เดี๋ยวจอยต้องเขียนถามที่อยู่แก ส่งไปให้แกพี่
ตากแห้งแล้ว
ตากแห้งแล้วส่งไปให้พี่บีกิน มันเห็ดหูหนูมันมีประโยชน์นะเพื่อน จะบอกไว้ก่อน มันเขาเรียกบำรุงเลือดอะพี่ ที่ฝรั่งบอกจอยอะ เออ นู่นน่ะ เห็ดหูหนูอีกนะ ฝั่งนู้นน่ะ
มันต้องข้ามไป
ไหนคะว่าลงไปแม่น้ำมันก็มีอยู่
เออ
จอยเห็นไปแล้วว่าฝนตกหนักๆ
จ้องไว้แล้ว
ในข้างบนนั่นก็มีวันนั้นน่ะ จอยก็โชว์ฝรั่งอยู่บอกนั่นไงน่ะ เห็นไหมน่ะ นั่นน่ะ
อ๋อ เออ เออ
เออ งามอยู่ข้างบนนั่นน่ะ เออ ไปปีนขึ้นไปตกกลิ้งลงมา รถเหยียบอีก แล้วทีนี้ก็คือการตกปลาที่นี่หาปลาที่นี่ต้องมี
มีไลเซนส์พร้อมเด้
มี เขาเรียกอะไร มีบัตรเนาะ
ใบอนุญาต
ใบอนุญาต เออ
เหมือนใบอนุญาตขับขี่นั่นแหละ
ใช่
ใบอนุญาตตกปลา
ทำอะไรก็ลำบาก นอกจากเก็บของป่า
ใช่ เออ
กับเห็ด
เก็บ โอ้ ตกก็ได้อยู่ แอบตกน่ะนะ แต่ว่าถ้าตามจริงแล้วเป็นต้องถูกกฎหมายนะ
ใช่ เนาะ จะไปทะลงทะเล จะไปหาปูหาปลาเนี่ย บางทีเขาถามหาไลเซนส์อะ ถามหาใบอนุญาตนะเพื่อนๆ เดินมาดีๆ ตาเจ้าบ้างแล้วเนี่ย พี่เอาถุงใส่ในกระเป๋า
ได้อยู่ ได้อยู่ พี่มีเกิบ พี่ลุยทางนี้ได้
ตัวนั้นน้ำมันวนตรงนั้นนะ กลัวพี่ตกลงไปแล้วมัน
มันวนเพื่อจะไปใต้นี่นะจอย
เฮ้ย มันออกมาจากตรงนู้น
บอกว่าสิไปพี่เนาะ
ใช่ มันออกมาทางนี้
สิไป มันวนออกมาจากใต้อะนะ
ใช่ มันดูด มันสวบเจ้าไปเด้
บ่ บ่
มา
รู้จักเด็กยโสธร
เออ ว่ายน้ำเป็นอยู่ไม่เป็นไรหรอกนี่ คนนี้ว่ายน้ำไม่เป็นเดินออกหน้าเนี่ย จะหาอะไรกินนี่ก็ โอ้ย เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย <laughs> นะ
ออกกำลังกาย
<laughs> มันบอกเหรอ เขาเรียกว่าออกกำลังกายใช่ไหม
เออ
ออกกำลังกายเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายขนาดนี้เชียวเหรอพี่ ไปไป นี่ เห็นป่ะ
กำลังเลย
เอ แทงหน่อ ไปทุกคน เราไปถึงดินแดนอันเขียวขจีของเรา บลูเบลก็เยอะเนาะ
แถวนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ นี่ไง บลูเบล นี่ไงขึ้นแล้ว นิดๆหน่อยๆ พอเก็บได้อยู่ นี่ไง เอาไปผัด นี่ไงทุกคน
เอามีดมาด้วยไหมล่ะ
เอามา
เออ ใส่เสี้ยนเลย
นี่ไง กระเทียมป่าทุกคนนี่เริ่มจะเก็บได้แล้วเนี่ย นั่นน่ะ เป็นหย่อมหย่อมหย่อม นี่ นี่ เห็นไหม เก็บก่อน นู่น เก็บข้างบนนู้น เออ เอาถุงมาเด้อ อู้น่ะ เต็มเต็มเลยทุกคนน่ะ เยอะเลย
ใส่ถุงมือพร้อม หอมมากเลยนะจอยเนาะ เดินผ่านนี่หอม
อันนี้มันยังต้นไม่โต อันนี้กำลังน่ากิน
กำลังผัดไม่หยาบไงจอย
เห็ดก็พอเห็ดได้เลย นี่เห็ด เราก็เลือกตัดเลยค่ะ ตัดลึกๆหน่อย นี่ตัดลึกๆหน่อย
นี่จ้ะ
นี่ตัด
เนาะ กำลังงามแบบนี้
ใช่ อย่างนี้ก็กำลังกิน
เออ
นี่อย่างนี้พี่
ไหนตัดดูสิ
นี่
เออ ตัดลงไปใต้เนาะ
นี่อย่างนี้
ก็จะขาวๆ
นี่ เอาไปผัดใส่ตับ เอาตับออกไว้ละ
เออ ตับ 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 ตับ
ผัด โอ้ ดู ดินมันเหนียวด้วย ดินเหนียวปนทรายอ่ะ นู่นน่ะ เห็นไหมพี่ สักรากเลย
สวยเลยเนาะ สักรากก็ซั่น จอยนี่ได้อีสานด้วยนะ
แม่เป็นคนอีสาน
เออ
ได้อยู่ สักรากเลย นู่นน่ะ ทุกคน เจ้าเห็นบ่ ก็ไปล้างดีๆ นี่ อย่างเงี้ยกำลังกินนี่ นี่ ตัดนี่จ้ะทุกคน นี่ เสียงตัดก็อื้อๆด้วย
ใส่อารมณ์ด้วยไง
ใส่อารมณ์
มันจะได้รสชาติ
เออ นี่ เจ้าเห็นบ่
หอมเนาะ
นี่ ใส่ถุง นี่
เห็ดกับพ่อเห็ดเต้เพิ่น จังหยังอีลุงตุงนั่ง
ใช่ เต็มเลย ต้นอย่างเงี้ย นี่ อย่างเงี้ย บางคนบอกว่าต้นใหญ่กว่านี้ ต้นอย่างเงี้ยมันแซ่บสำหรับ
แบบนี้แหละ นี่แหละ
เพราะว่าถ้าต้นแก่เคยเก็บไปกินแล้ว ถ้าต้นอย่าง
เราฟันไม่ดีไง
นี่อย่างเงี้ย มันไม่แซ่บ
เราฟันไม่ดีแล้ว ตอนนั้นโอเคอยู่ แต่ตอนนี้เราต้องกินอะไรที่ไม่ค่อยหยาบเท่าไหร่
คือ
รักษาฟันหน่อย
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะกินเอาต้นหยาบๆไปแล้ว โอ้โห เคี้ยวยังกับงัวเคี้ยวเอื้องอ่ะ เออ จริง
เออ agree
โอเคใช่ไหมนี่
เออ
โหน่ะทุกคน เออ เอาอีก นู่น ขึ้นไปบนยอดกันดีกว่า
ไป ไป มื่นตะลุดนะ
พี่ดูกระเป๋าด้วยนะ มันขโมยกระเป๋าเงินล้านแล้วป่ะเนี่ย
กระเป๋าเงินล้านเฮา
กระเป๋าเงินล้าน
โอ้ พี่น้องเห็นบ่ มันแบบว่าได้บรรยากาศ เพราะว่ามันอยู่ทางเขา
มันเริ่มออกดอกแล้วเจ๊
บางอันมันบ่
เออ
มันอยู่ทางเขา เธอก็มาทางพี้เนี่ย พี้ไปพุ้นบ่ได้
เออ มาทางนี้ ใช่ไหม
เออ มาทางนี้
ต้องเลือกเอาต้นโตๆ อย่างนี้จ้ะทุกคนเนี่ย อย่างเงี้ย เอาสูดขี้มูกอีก
สูดขี้มูก <laughs> ขออนุญาต
เย็นอากาศนะ นี่ นี่หย่อมนี่งาม นี่ นี่ หย่อมนี่งามนะเจ๊เนาะ
แม่น มึงเจ้าก็คิดเอา เห็นบ่ มันเป็นเนินเนาะจอยเนาะ
มันเหนื่อยนะเนี่ย
เออ มันเมื่อยหม่องเฮาต้องขะเยงนี่นะ
มันไม่ได้ที่ราบจ้ะ ตั้งกล้องก็ตั้งไม่ได้
เออ
มาคนเดียว
ได้อยู่แต่ว่ากิ่งคนลุนคนลุน
เจ้าคิดดูเถอะ เนี่ย ไหนดูสิ มันได้เยอะเลย เนี่ย ได้แค่นี้อยู่เลย
เออ เก็บไป
นี่สิ พอเราตัดอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นมาอีกนะเพื่อนๆ นะ
แม่น
หัวมันยังอยู่ในดินอยู่จ้ะ
ขึ้นมาทุกปีนั่นแหละ
หัวมัน เขาไม่กินหัวมัน หัวมันเล็กๆ
เออ
คล้ายๆ กลีบกระเทียมน่ะ
เนาะ กลีบเดียวแค่นั้นแหละ มันไม่ได้เป็นหัวใหญ่
ใช่ เหยียบย่ำอย่างนี้มันก็ขึ้นมาจ้ะ
เออ ไม่ต้องกลัว ขึ้นมาจ้ะ ทุกปี
ทำไมกูหาเรื่องลำบากของกูเหลือเกิน
<laughs> มื่นลงหั้นเด้อ
เออ กลิ้งไปเนาะ ไม่ ตรงนี้มันกำลังน่ากินไงเจ๊
แม่น แม่น
เนี่ย
มันงามด้วยจ้ะ เหมือนที่พวกจอยว่านั่นแหละ พวกไส้แบบว่า ถ้าเอาใหญ่กว่านี้ หยาบไปสำหรับเฮา เพราะเฮาแข้วบ่ดีแล้ว
ก็ย่อยยาก
ต้องเอาแบบนี้จ้ะ
เขาก็กินอย่างนี้ฝรั่งอ่ะ
เออ แม่น
แล้วเขาก็มีดอก ดอกเขาร่วงเขาก็จะขึ้นเต็มทุกคน เห็นไหม
ท่าเก็บกระเทียมเบิ่งเอาโลด
ทรงผมก็สักกระเซิงหมดเลยเนี่ยฮะ
ท่าเก็บกระเทียม
ยืนปวดขากล้ามขามากเลย
หลังจากมื้อนี้ไปนะ กล้ามไอ้ต้นขานะพี่น้อง ปวดเลย
เออ เหมือนออกกำลังกายเลย
เออ
กว่าจะได้กินไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ออกกำลังกายพร้อม พร้อมเลย ติ๋มเด้อ ติ๋มสีมา
ติ๋มเพิ่นว่าเพิ่นอยากเก็บติจอย
เออ ติ๋มสีอยากเก็บ
มา มาเก็บบ่อึดแถวนี้ เออ มื่นเลยเห็นบ่น่ะ ขาไปแล้วนั่น ไปแล้วนั่น
เล่นโยคะละ เริ่มเล่นโยคะละเพื่อนๆ
โยคะแล้ว
เริ่มเล่นโยคะแล้วขาฉีกแล้ว ไปทีนี้ให้พี่ทรายอะล้างทีเนี้ย
เออ หางานให้เฮ็ดแม่นบ่
เออ หางานให้เฮ็ดแล้วทีนี้ล้างเลย นี่ผัดกันแล้วทุกคน ตาเจ้เก็บมั่งละ จอยเก็บ ตอนนี้เป็นไง
เฮ็ด เก็บไปกิน เฮ็ดกับข้าวกินนำกันเหมือนสมัยเด็กน้อยนะจอย
ใช่ ใช่
พวกพี่เคยเนี่ย เอาอาหารไปเฮ็ดกินนำกันนะ ไปหาหอยกับหมู่นะจอย
อือฮึ
แบบนี้แหละ
กล้ามขาตอนนี้รู้สึกเหมือนออกกำลังกายแล้วเพื่อน
โอ้ เมื่อย
บ่นเมื่อยแล้วทุกคน
ว่าอย่างนี้เมื่อยขา
เออ เนี่ยจ้ะ ดงกระเทียมป่าของพวกเราตรงนี้ แต่ถ้าฝนไม่ตกนะ จอยจะบอกไว้ให้ เก็บสนุกมากนะพี่เนาะ ถ้าดินมันแบบว่าไม่เปียกเนาะ มันไม่เหนียว
เปียกมันเหนียว
อันนี้มันเหนียวอ่ะเพื่อนๆ นู่น มันขึ้นเนินอย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ยเนินขึ้นไปเห็นไหมเนี่ย มันเป็นเนินจ้ะ เราก็จะเอาไปแค่ผัดจ้ะ ไม่เอาไปดอง ไม่เอาอะไรจ้ะ ไม่ชอบกินดอง ผักกระเทียมป่าคือดองแล้วเหนียวมากเลย เคี้ยวยากนะพี่เนาะ เอาไปผัดนี่แหละ จบ ผัดไม่งั้นก็อ่อมอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน ไปจ้ะ เตรียมตัวกลับบ้านกลับช่องกันเถอะทีนี้ ถึงบ้านกันแล้วจ้ะทุกคน หอมกระเทียม จอยจะเอาเห็ดหูหนูออกก่อน หนูมือมีดก็โอ้โห
เมื่อกี้ดิน
เออ แล้วก็ล้างมีด นี่กระเทียมเดี๋ยวจะแช่น้ำแล้วพี่ตายจะเป็นคนหน้าที่ล้าง ใส่นี้กัน อุ้ยหอมพี่
หอมนี่มา หอมอีหลี
อุ้ยเนาะ เอามาผัดใส่ตับนี่แหละแซ่บแน่เลย ตับก็แช่น้ำไม่ต้องใช้ มันไม่ละลาย น้ำแข็งไม่ละลาย อุ้ยนู่นน่ะ ขี้ดิน เออ เห็ดจอยก็ขี้ดินเกาะเต็มเลย
ปกติเห็ดเลยมีขี้ดินหลายนะ
เห็ดไม่
ขี้ดินจากตัวนี้เนี่ย
เดี๋ยวจอยก็ให้พี่ชายล้างเสร็จแล้วจอยก็เอาเห็ดออกก่อน แล้วจะล้างทีหลังเพื่อนๆ เพราะว่าจะต้องทำกับข้าวกินก่อน หิวข้าวนะพี่นะ เดี๋ยวพี่ชายล้าง นี่ เปิดน้ำเททิ้งทีนี้นะพี่ อ่ะ นี่เห็ดเราก็ได้มาเยอะอยู่นู่นน่ะ แล้วพี่หูใหญ่ ดูเพื่อนๆ หูมันน่ะ ดูน่ะ
ใหญ่กว่าหูแล้ว
ดูดูพี่ชายดู ดูดูดูนะ
ใหญ่กว่าหูเธออีก
เออ เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้ออก ขี้ดินออก
เจ๊ก็จะทำ นี่จอยก็จะมาตากไว้แหละ นี่ได้มาเห็ด ใส่พริกลงไปจ้า กระเทียมไม่ต้องใส่กระเทียมอีกนะเพื่อนๆนะ ผัดกระเทียมไม่ต้องใส่กระเทียมเพิ่ม แล้วกระเทียมก็กระเทียมอยู่แล้วเนี่ย อันนี้ผัดกระเทียมป่าจ้ะ กินกับเจ๊ทราย จอยจะผัดใส่ตับหมูจ้ะทุกคน ซื้อตับหมูมาวันนั้นแหละจ้ะ จอยก็จะผัดให้หมดเลย เพราะว่ากระเทียมป่าเก็บมาแล้วก็เนาะ เอามาทำเมนูนี่แหละจ้ะ มันถึงจะอร่อย บางคนก็เอามาดองนะเพื่อนๆนะ กระเทียมป่า บางคนก็เอามาใส่แกงอ่อมจ้ะ บางคนก็เอามาผัดน้ำมันหอย บางคนก็เอามากินกับน้ำพริกเนาะ กินแบบสดๆจ้ะ กินกับพวกน้ำพริก พวกลาบอะไรประมาณนี้จ้ะ บางคนก็เอามาต้มนะ ต้มกินกับน้ำพริกเหมือนกัน แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเมนูไหนจ้ะ จอยก็ทำเมนูผัดตับใส่กระเทียมป่าจ้ะทุกคนเนาะ ผัดแบบน้ำเยอะๆหน่อยจ้ะ ชอบซดน้ำมันเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ พอเมื่อกี้เห็นไหม จากที่ว่าล้นๆ ล้นๆกระทะนะ กระเทียมป่า พอผัดออกมาปุ๊บ มันก็ยุบเหลือนิดเดียวเนี่ย อย่างเงี้ยจ้ะทุกคน สุกแล้วจ้ะทุกคน ผัดใส่ตับอย่างนี้จ้ะ เอาน้ำเยอะๆ ชอบซดกันอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยกับเจ๊ทรายด้วยจ้า บ๊ายบาย